สวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะทำไมถึงตัดสินใจส่งน้องมาเรียนที่โรงเรียนสอนขับรถหนองเสือคะ
อ่าสวัสดีครับ คือผม search หาจากอินเทอร์เน็ต แล้วเจอในอินเทอร์เน็ตว่าอ่ามีโรงเรียนขับรถที่ใกล้บ้านที่สุดก็คือที่หนองเสือ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยขออนุญาตเข้ามาชมการเรียนการสอน
ค่ะ
จึงตัดสินใจส่งลูกมาเรียนครับผม
ค่ะการเรียนการสอนของทางโรงเรียนสอนขับรถหนองเสือเป็นยังไงบ้างคะ
เยี่ยมมากครับ ทั้งบุคลากร คุณครูให้ความรู้เป็นอย่างดีมากเลยครับผม และการฝึกอบรมเข้มข้น ซึ่งในรุ่นผมไม่มี แต่มีในรุ่นใหม่ๆครับผม
ค่ะ ค่ะบุคลากรที่โรงเรียนมีเพียงพอกับการเรียนการสอนไหมคะสำหรับคุณพ่อ
อืมเพียงพอครับผม ก็มีเอ่อพนักงานต้อนรับดีให้ความรู้ชัดเจน
ค่ะ
คุณครูเพียงพอแก่การสอนเด็กนักเรียนครับผม
ค่ะคุณพ่ออยากให้ทางโรงเรียนสอนขับรถหนองเสือปรับปรุงตรงไหนไหมคะ
อืมอันนี้เป็นไปได้คืออยากให้ขอมีที่จอดรถเพิ่มนิดนึง
ค่ะ
เผื่อเด็กนักเรียนเอารถมาเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เลยนะครับอ่าอยากจะให้มีร้านค้าขายของชำเล็กๆเป็นร้านขายน้ำหรือเบเกอรี่ของว่างเวลาเบรกของนักเรียนจะได้แบบไปซื้อดื่มกินโดยที่ไม่ต้องไปสั่งแอปผ่านเซเว่นนะครับผม
ได้ ได้ ได้ค่ะค่ะขอบคุณคุณพ่อที่ไว้ใจส่งน้องมาเรียนที่โรงเรียนสอนขับรถหนองเสือนะคะ
ด้วยความยินดีครับผม
ค่ะเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ได้ความรู้ความเข้าใจดีครับ แล้วก็ตอนแรกที่ผมไม่เป็นเลยตอนนี้ก็เป็นหลาย ๆ อย่างครับ ก็รู้กฎหมายจราจรครับ
คุณครูสอนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ ในระหว่างขับเนี่ยมันก็มีที่ผมผิดพลาดบ้างเช่นรถดับอะไรเงี้ยคุณครูก็แนะนำว่าควรทำยังไงอย่าตื่นเต้นอะไรประมาณนี้นะครับ
มีอะไรให้โรงเรียนอยากปรับปรุงไหมคะ
อ่า ตอนนี้ก็ไม่ยังครับยังไม่มี
ค่ะคุณครูสอนง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับสอนง่ายสอนเข้าใจ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะน้องวิ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรียนสอนขับรถที่โรงเรียนหนองเสือเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อ่าคุณครูสอนโอเคมากเลยค่ะเข้าใจง่ายแล้วก็ปฏิบัติได้จริงค่ะค่ะ
อันนี้ขับเป็นอยู่แล้วหรือว่าเพิ่งมาเรียนคะ
ค่ะเป็นอยู่แล้วค่ะ
มาเรียนต่อยอดเนาะ
ใช่ค่ะมาเรียนต่อยอดในแบบว่าท่าที่เราแบบว่าไม่ค่อยจะชำนาญค่ะ
อ่าโรงเรียนสอนขับรถมีอะไรอยากให้อยากให้โรงเรียนปรับปรุงไหมคะ
อ่าไม่มีอะไรต้องให้ปรับปรุงค่ะแต่ก็อยากจะขอให้รักษามาตรฐานนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะอ่ะสอบในสนามเป็นยังไงบ้างคะ
สอบในสนามก็มีความกดดันนิดหน่อยค่ะแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะเพราะว่ากรรมการก็ เขาเขาน่ารักมากเลยค่ะคุณครูสอนก็เอาจากที่คุณครูสอนนะคะเข้ามาใช้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่ไว้ใจโรงเรียนหนองเสือนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนที่โรงเรียนสอนขับรถหนองเสือคะ
ครับผมอย่างแรกนะครับอ่าผมเป็นเด็กมศวครับแล้วก็ใกล้จบปีสี่แล้วแล้วก็เลยหาที่เรียนขับรถ แล้วก็เห็นว่า โรงเรียน สอนขับรถหนองเสือเนี่ยใกล้ใกล้กับที่ที่เรียนอยู่ด้วยครับแล้วก็
ค่ะ
ดูจากรีวิวในเฟซแล้วก็เพราะว่าดูน่าเชื่อถือครับ
ค่ะ อันนี้มาเองหรือว่าคุณครู
อ่า ครับผม
ไปรับคะ
อ่าคุณครูไปรับครับ
โอเคค่ะ การเรียนการสอนของทางโรงเรียนสอนขับรถหนองเสือเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าสอนดีมากนะครับคุณครูก็ใจดีน่ารักทุกคนครับเป็นกันเองมาก
ค่ะ
ครับผม
อยากให้ทางโรงเรียนปรับปรุงตรงไหนไหมคะ
อ่าไม่ไม่มีเลยครับ
ค่ะ อันนี้ทราบข่าวทางโรงเรียนสอนขับรถหนองเสือมาจากที่ไหนคะ
อ๋อเห็นมาจากในเฟซอีกทีนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่สดใส ค่ะ ทราบข่าวทางโรงเรียนสอนขับรถหนองเสือจากที่ไหนคะ
เอ่อจากพี่สาวค่ะหลานชายมาเรียนที่นี่ค่ะ
ค่ะ การเรียนการสอนของทางโรงเรียนสอนขับรถหนองเสือเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะคุณครูใจดีทุกคนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนที่นี่คะ
เอ่อคือว่าหลานชายบอกว่าที่นี่สอนดีแล้วก็แนะนำดีค่ะก็เลยมาเรียนที่นี่ค่ะ
ค่ะ อยากให้ทางโรงเรียนปรับปรุงตรงไหนไหมคะ
อยากมีการเอ่อเอ่ออะไรนะขับมอเตอร์ไซค์อะค่ะ เอ่อ
ได้ค่ะ
สอบใบขับขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ มีอะไรอีกไหม ที่จะบอกทางโรงเรียน
ไม่มีนะทุกอย่างดีหมดค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ไว้ใจโรงเรียนสอนขับรถหนองเสือค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ